สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายการใช้งานของเครื่องถ่วงล้อนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นละ บางคนก็ยังใช้ไม่เป็น ก็ดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการสาธิตเบื้องต้นนะครับ การใช้งานของเครื่องถ่วงล้อนะครับ ไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับ เป็นการสาธิตการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับเครื่องถ่วงล้อนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆครับ หาอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ตัวนี้จะมีมาพร้อมกับเครื่องนะครับจำนวนสี่ชิ้นด้วยกันนะครับ ให้พอดีกับรูนะฮะ ยกล้อเข้าไป อย่าให้มันกระแทกกับแกนนะฮะ ใส่อะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวล็อกล้อตามเข้าไปครับผม จากนั้นก็ล็อก ในกรณีที่เจอก้านยกเนี่ย แล้วมันจะติดเข้ากับไอตัว ล็อกล้อนะฮะ มันทำให้เราขันไม่แน่นนะฮะ เราจำเป็นก็ต้องใส่เพิ่มเข้าไปครับอะแดปเตอร์ ชิ้นไหนก็ได้ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก เพื่อให้ความสูงมันเพิ่มขึ้นนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวล็อกล้อเข้าไปเหมือนเดิม ขันล็อกให้แน่น พอตึงมือนะฮะ ไม่ต้องแน่นมาก สังเกตหน้าแปลนนะครับ ต้อง ชิดติดกับหน้าแปลนของเครื่องนะครับ ตัวล้อนะครับ ติดกันพอดีนะฮะ หมุนดูแล้ว ไม่เกิดอาการแกว่งหรืออาการส่ายขึ้นนะครับ ถ้าติดตั้งเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูขั้นตอนการใส่ค่านะครับต่างๆให้กับเครื่องนะครับ ค่า A นะครับ ก็จากเครื่องมาถึง ขอบกระทะล้อนะครับ ตัวนี้ offset ของเครื่องนะครับ ก็ ดึงชักตัวแขนวัดออกมานะฮะ จะมี ตัวเลขชี้อยู่นะครับ ตอนนี้ได้เจ็ดนะครับ โอเค แล้วก็วางนะครับ ใส่ค่า เจ็ด เข้าไปนะครับ ตอนนี้ A เท่ากับแปด แล้วก็ลดลงมาเหลือเจ็ดครับ โอเค สำหรับค่า B นะครับ ค่า B ตัวนี้คือความกว้างของ หน้าแม็กนะครับ ก็ดูจากภาพด้านบนนะฮะ จะบอกถึงสัญลักษณ์ว่าหน้าตัว B เนี่ยเท่าไหร่ ตรงนี้ ผมแนะนำให้ดูที่ ก้านของแม็กนะครับ สำหรับ ตัวนี้จะเป็น ขนาดก็คือนะครับขอบ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า คูณ แปด เจ เจ นะครับ ไอตัว แปด ก็คือค่า B นะฮะ เราก็กดขึ้นไปเลย แปด นะครับ ขอบ สิบเก้า ค่า D นะฮะ สิบเก้า มากก็ลดลงไปครับ น้อยก็เพิ่มขึ้นมาครับผม เมื่อใส่ค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดฝาครอบลงนะครับ รุ่นที่ไม่มีฝาครอบนะฮะ ก็กดสตาร์ทเอาก็ได้นะครับผม สำหรับรุ่นที่มีฝาครอบก็ปิดฝาครอบลงมานะครับ หลังจากนั้นค่าจะอ่าน ตัวเครื่องก็จะอ่านค่านะฮะว่า ตัวเลขขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ สำหรับตัวนี้ <laughs> ถูกการ balance มาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นศูนย์ศูนย์นะครับ สำหรับตัวที่ ตัวเลขมันขึ้นนะฮะ ถ้าตัวเลขข้างในมันขึ้นเท่าไหร่แล้วก็ ทำการใส่ตะกั่วเข้าไปนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะบอกถึง ลักษณะของตำแหน่งแปะต่างๆนะครับ
สำหรับล้อกระทะเหล็กนะฮะ ก็ไม่ต้องเลือก เอ แอล ยู ครับ ก็สามารถปรับไปเลย แต่ถ้าเป็นล้อแม็กเนี่ย ก็เปลี่ยน เอ แอล ยู นะครับ กดลงปุ่ม เอ แอล ยู นะฮะ ให้เป็น เอ แอล ยู สอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดสำหรับล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นแปะกับแปะนะครับ ก็ พอเราเลือกเป็น เอ แอล ยู สอง แล้วเนี่ยครับ ก็ มาดูที่น้ำหนักตะกั่วนะครับว่า เท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ กดซ้ำไปเรื่อยๆ มาดูตะกั่วนะฮะ ก็หมุนให้ไฟเต็มครับผม พอหมุนไฟเต็มปุ๊บ น้ำหนักตะกั่วเท่าไหร่ก็ดูจากด้าน ดูจากหน้าจอนะฮะ ก็แปะเข้าไป ในตำแหน่งที่ตรงกับแกนเพลานะครับ คือ สิบสองนาฬิกาเนาะ แปะเข้าไปครับผม
ด้านนอกก็เหมือนกันนะฮะ ด้านนอกก็หมุนไปครับ หมุนล้อไป แล้วก็ จะแปะตะกั่วนะฮะ แปะตะกั่วตรงแกนเพลาเหมือนกัน แต่ตรงเนี้ยต้องให้ตรงกับหน้าแปลนของเครื่องนะครับ ขึ้นดิ่งขึ้นไปนะครับ มันจะอยู่หลังก้านประมาณ ครึ่งนิ้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็แปะตะกั่วตามที่เครื่องแจ้งไปนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาครอบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันตรวจเช็คนะฮะ ว่า ตะกั่วที่เราแปะเข้าไปนะถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าตะกั่ว ที่แปะเข้าไปแล้วขึ้น ศูนย์ศูนย์ แบบนี้ โอเคครับ ก็จบขั้นตอน การ balance หรือถ่วงล้อที่เรารู้จักกันนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็เอาออกครับ สำหรับตอนที่เอาออกเนี่ยก็ คลายมาสักสองรอบก่อนแล้วค่อยบีบ จากนั้นก็เอาอะแดปเตอร์ต่างๆออกนะครับ ตรงนี้ต้องประคองด้วยนะฮะ อย่าให้ ล้อเนี่ยมันหล่นกระแทกโดนแกนเพลาอย่างแรงนะฮะ แล้วก็อย่าให้แม็กเนี่ยขูดออกมานะครับ ถ้าขูดออกมาแล้วเศษแม็กเนี่ยมันจะไปติดอยู่ตามร่องนะครับ ร่องฟัน เกลียวนะครับ มันจะทำให้ตัวล็อกล้อเราเนี่ย มันล็อกไม่อยู่นะฮะ เศษแม็กนี้มันเป็นอลูมิเนียมฮะ มันจะอ่อนกว่าเหล็กนะฮะ พอมันล็อกไม่อยู่ปุ๊บมันก็จะเกิดปัญหาเครื่องนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการจบขั้นตอนการถ่วงล้อนะครับ ก็สำหรับ การถ่วงล้อก็ ถ้าเครื่องที่มีประสิทธิภาพนะครับ หลังจากที่เราถ่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาไปวิ่งจริงเนี่ย ต้องไม่เกิดการสั่นนะครับ ก็คือที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ย ต้องไม่เกิดการสั่นมาที่พวงมาลัยนะครับ ก็ ถือว่า เป็นการถ่วงที่สมบูรณ์ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ สำหรับการใช้งานเครื่องถ่วงครับ สวัสดีครับ